ครับขณะนี้พาท่านผู้ชมมาที่สวนบางคนทีสมุทรสงครามนะครับ เป็นวิถีชีวิตการขึ้นมะพร้าวนะครับของชาวสวน ขึ้นโดยไม่ต้องมีบันไดเลยนะครับ ใช้ตีนเปล่า นั่นนะครับบนยอดนะครับ เป็นวิถีแท้ๆเลยนะครับ ฝีมือขึ้นไปด้านบนนะครับความสูง ไม่ต่ำกว่าสี่สิบหรือห้าสิบเมตรนะครับ ขึ้นด้วยตีนเปล่านะครับ เท้าเปล่าครับขึ้นไปใช้เชือก กดเท้าโอ้โหความสูงสูงมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่าต้องมีความชำนาญการโดยเฉพาะตัวนะครับห้ามมาลอกเลียนแบบ ใช้รอก โรยลงมานะครับโรยมาด้านล่าง อุปกรณ์มีเพียงมีดนะครับแล้วก็เชือก ที่ใช้ในการขึ้นไปบนยอดมะพร้าวนะครับ สองต้นนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อายุอานามก็สามสิบกว่าปี สี่สิบปีได้ครับ แต่รสชาติของมะพร้าว บางคนทีสมุทรสงคราม หอมหวานครับ เพราะที่ดินแถวนี้เป็นน้ำกร่อยนะครับ ต้นมะพร้าวชอบทำให้รสชาติของมะพร้าวแถว สมุทรสงครามดำเนินสะดวก บ้านแพ้วนะครับ เป็นพื้นที่ที่ น้ำ และดินเหมาะสมกับการปลูกต้นมะพร้าวนะครับ เมืองสมุทรสงครามนี่ เป็นเมืองสามน้ำนะครับ น้ำกร่อยน้ำจืดน้ำเค็มครับ ย้อยลงมาแล้วครับ เป็นวิถีชีวิตเลยนะครับ เมืองแม่กลองเมืองเล็กๆนะครับมีสามอำเภอ มีอำเภอเมืองอำเภอบางคนทีอำเภออัมพวานะครับ เมืองสามน้ำครับ สามศาสนา มีศาสนาพุทธอิสลามนะครับและคริสต์นะครับ มีโบสถ์อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับ ก็คือเมืองสมุทรสงคราม อาหารทะเล อุดมสมบูรณ์ครับ มีสวนลิ้นจี่สวนมะพร้าว นะมีผลไม้มากมายครับ มีปลาน้ำจืดมีปลาน้ำเค็มนะครับ ครบครันนะครับคือเมืองสมุทรสงครามหรือแม่กลอง นี่แหละครับวิถีชีวิตนำมา ซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะครับของพืชพันธุ์ธัญญาหาร ของเมือง สมุทรสงครามหรือ แม่กลองนะครับ ครับขณะนี้กำลังถ่าย ให้ผู้ชมได้ชม การขึ้นมะพร้าวนะครับ ความสูงก็ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรครับ เป็นความชำนาญเฉพาะตัวนะครับห้ามลอกเลียนแบบ ต้องฝึกฝนมาอย่างดีนะครับทำมาอย่างยาวนาน มือใหม่ อย่างพวกเราทำไม่ได้นะครับแบบนี้ ครับพอขึ้นไปแล้วก็จะใช้เชือกโรยลงมานะครับ หย่อนใส่เชือกแล้วก็โรยลงมาครับท่านผู้ชม นี่ด้านบนยอดของมะพร้าวสองต้นนี้ยังมีคนอยู่นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ บนยอดมะพร้าวสองต้นนี้มีคนอยู่นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ครับเวลาผ่านไปแล้วประมาณเจ็ดนาทีนะครับ ปฏิบัติการขึ้นมะพร้าว เก็บมะพร้าวนะครับ ที่เห็นนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อายุอานามก็หลายปีทำให้ต้นสูงครับ ไม่ใช่ว่าต้นมะพร้าวน้ำหอมแล้วจะเตี้ยนะครับ มีความสูงครับตามอายุปีครับ โอเค ย้อยลงมาแล้วนะครับมะพร้าวย้อยมาแล้วครับ อุปกรณ์ก็มีเพียงมีดกับเชือกนะครับ เมื่อตัดได้แล้วได้เครือแล้วก็จะหย่อนใส่เชือกลงมาอยู่ด้านล่างนะครับ กลับลงมาหนึ่งท่านแล้วนะครับ
ไม่ต้องผ่าสั้นเลยป๊อก เอาหมดทุกพันเลย